สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำฝนแสนสะอาด จะพาทุกท่านมารู้จักโรงเรียนกุดบงพิทยาคารกันค่ะ โรงเรียนกุดบงพิทยาคารตั้งอยู่เลขที่ 156 หมู่ 9 บ้านโนนสวรรค์ ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย มีเนื้อที่ 50 ไร่ กระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 ได้นามว่าโรงเรียนกุดบงพิทยาคาร โดยมีนายสุรศักดิ์ลีเพนเป็นครูใหญ่คนแรก ชาวกุดบงพิทยาคารทุกคนจึงกำหนดให้วันที่ 10 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของโรงเรียน การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างส่องโลก สีประจำโรงเรียนของพวกเราคือสีม่วงเหลือง และมีอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า จิตอาสา จรรยางาม ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายอาทิตย์กันทินาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ นายรัชชานนท์ลีเพน นางสาวธัญรัตน์ขมิ้นเขียว โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีครูและบุคลากร 51 คน มีนักเรียน 707 คน โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนภาษาต่างประเทศถึง 3 ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี แหล่งสืบค้นข้อมูลที่ทันสมัย แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้องพยาบาลที่ถูกสุขอนามัย โรงเรียนกุดบงพิทยาคารได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนกุดบงพิทยาคารได้มีความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ นับตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาคุณภาพครู พัฒนาคุณภาพแหล่งเรียนรู้ ความเจริญที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน ชาวกุดบงพิทยาคารทุกคนร่วมกันพัฒนา ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมในด้านต่างๆ ตามความสนใจของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทักษะทางวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งระดับเขต ระดับประเทศ ด้วยความพร้อมในด้านต่างๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัล รางวัลนักเรียน 1. นางสาวปริยดาโบดอน รางวัลนักเรียนพระราชทาน พุทธศักราช 2561 รับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา 2. นางสาวปริยดาโบดอน นักเรียนทุนพระราชทานมทส.รุ่นที่ 11 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จออกด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต วันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 3. รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับประเทศ พุทธศักราช 2563 รับโล่รางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายณัฐพล ทีปสุวรรณ ณ ทำเนียบรัฐบาล 4. นางสาวน้ำฝนแสนสะอาด นางสาวปริยดาโบดอน นายอานัทบุญคำ ได้รับทุนการศึกษา โครงการเด็กดีของสังคม ปีพุทธศักราช 2564 สพฐ.ร่วมกับธนาคารออมสิน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสิน รางวัลโครงงานคุณธรรม พลังจิตอาสารุ่นใหม่หัวใจ 4G 1. นางสาวทัศนีเสถียรภัทรนันท์ เป็นครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 15 ปีการศึกษา 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชื่อโครงงานเรื่องพลังจิตอาสารุ่นใหม่หัวใจ 4G รางวัลโรงเรียนและผู้อำนวยการ 1. โรงเรียนได้รับรางวัลคุณภาพระดับ SCQA ปีพุทธศักราช 2563 ตามโครงการยกระดับคุณภาพสู่มาตรฐานสากล OPEC QA วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2564 2. นายอาทิตย์กันทินาม ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ให้เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2564 วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2564